โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการปั้มคนดูไลฟ์สดนะครับใน Facebook นะครับขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บ KMM-TH แบบนี้นะครับ พิมพ์ไปว่า KMM-TH นะครับ จะพิมพ์ตามหรือจะคลิกลิงก์ก็ได้นะครับ ง่ายดีนะครับ แล้วเข้าไปที่เว็บแรกแบบนี้นะครับสำหรับคนที่พิมพ์ตามมานะครับ มาเข้ามาหน้านี้นะครับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีกดสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ขอให้เรากรอกชื่อผู้ใช้งานแล้วก็กรอกไปนะครับ อีเมล รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการติ๊ก2อันแบบนี้นะครับ เน้นย้ำตรงชื่อผู้ใช้งานนะครับ ให้เพิ่มตัวเลขไปที่ด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการชื่อจะได้ไม่ซ้ำกับใครนะครับ แล้วกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ กรอกรหัสผ่านของเราไปกดลงชื่อเข้าใช้งานตามปกติเลยนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าต่างแรกจะขึ้นว่าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าหมวดหมู่นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีหลายแพลตฟอร์มครับ มี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ ผมจะเลือกเลื่อนหานะครับว่าเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ Facebook ตัวนี้นะครับ เลือกเป็น VIP ก็ได้นะครับ YD นะครับ ปุ๊บคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็มาเลือกที่ด้านบริการนะครับเราจะเลือกได้นะครับว่าให้คนดูเราของเรานะครับ อยู่กี่นาทีนะครับ ผมจะเอาแค่ 15 นาทีพอนะครับ หลังจากนั้นให้เราอ่านรายละเอียดก่อนคำสั่งซื้อด้วยนะครับ ต่อไปนะครับให้เราไปทำการหาไลฟ์สดนะครับ ของใครก็ได้นะครับ ที่เราต้องการทำการปั๊มนะครับ คลิกเข้ามาที่ไลฟ์สดนะครับยอดคนดูอยู่ประมาณ 50 กว่าๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมคลิกเข้ามานะครับ ผมจะปั๊มให้แกนะ ผมก็ก๊อปลิงก์ด้านบนนะครับ ในมือถือก็ทำได้นะครับปึ๊บแล้วกลับไปที่เว็บของเรานะครับ นำมาใส่ตัวนี้นะครับ ด้านปริมาณนะครับ ผมเอาสัก100 คนแล้วกันค่าบริการก็ 13.20 บาทนะครับ ผมก็จะกดสั่งซื้อไปเลยนะครับ เมื่อขึ้นสีเขียวแบบนี้ก็คือระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ รอยอดขึ้นได้เลยนะครับ ระหว่างรอนะครับ เรามาดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะครับ หน้าประวัติการสั่งซื้อก็จะเป็นออเดอร์ของเรานะครับ ที่ได้ใช้บริการไปนะครับ อันที่เสร็จแล้วก็จะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แบบนี้นะครับ อันที่เราเพิ่งซื้อไปก็จะขึ้นว่ารอดำเนินการแบบนี้นะครับ มีลิงก์นะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ รหัสตัวนี้นะครับ สามารถนำไปแจ้งแอดมินได้นะครับ เมื่อออเดอร์นั้นๆมีปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าก็เอารหัสตัวนี้ไปแจ้งแอดมินที่ช่องติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเรามาดูวิธีการเติมเงินกันนะครับ การเติมเงินก็จะมีหลายช่องทางครับ สแกน QR Code นะครับ ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet ก็มีนะครับ บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะครับ คริปโตอะไรก็มีนะครับ พวกนี้ สกุลเงินต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินแล้วกดเติมเงินได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูด้านบริการของเรานะครับ ก็จะมีด้านโปรโมชั่นนะครับ จากที่เว็บของเรานะครับถูกใจโพสต์นะครับ ถูกใจรูป Facebook ถูกใจโพสต์อะไรพวกนี้เพิ่มติดตาม Facebook นะครับ ให้เรากดดูรายละเอียดที่ด้านหลังเลยนะครับ นี่ใครใช้บ่อยก็ติดดาวไว้ได้ครับ rate ราคาก็ตามนี้เลย ต่อมานะครับจะเป็นการเช่าเว็บปั๊มไลค์นะครับ สำหรับใครที่ต้องการเช่าเว็บปั๊มไลค์นะครับเราก็เปลี่ยนสกุลเงินก่อนนะครับใส่เป็นไทยบาทนะครับ ก็ใส่ username password ของเรานะครับ ยืนยันรหัสอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ 900 บาทต่อ 1 เดือนนะครับ rate ราคาก็ตามนี้กดส่งคำสั่งซื้อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับใครที่หารายได้เสริมนะครับ แล้วก็ส่งลิงก์ตัวนี้ไปเลยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เพื่อนก็สมัครเข้ามานะครับ แล้วเขาเติมอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับ 5% เลยนะ ต่อมานะครับ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าขอเร่งความเร็วอะไรพวกนี้นะครับ ก็ กดมาที่ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ID Line นะครับ @KMM-TH นะครับ ใส่แอดนำหน้าเสมอนะครับ หรือจะกดลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะสแกน QR code มุมขวาล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือใครที่ไม่มี Line หรือไม่สะดวกแอดไลน์นะครับ มาที่ตั๋วช่วยเหลือนะครับ จะเป็นแอดมินเว็บเหมือนกันนะครับ ก็หัวข้อก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเรื่องไปก็พิมพ์ข้อความตรงนี้ได้เลย กดส่งตั๋วได้เลยนะครับ มีแอดมินรอตอบ 24 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ ต่อไปเรากลับไปดูที่ไลฟ์สดของเรานะครับ ว่ายอดคนดูมาหรือยังนะครับ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ขึ้นมาเป็น 164 คนแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นเร็วมากครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ